สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อน1วันของเด็กๆนะคะ เราก็เลย
เย่
พามาทานข้าวที่ไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
ที่ขอนแก่น ณ เขาสวนกวางนะคะ เมนูเด็ดก็คือไก่ย่างเขาสวนกวาง ส้มตำ และเดี๋ยวเรารอต้มแซ่บกระดูกอ่อนแป๊บหนึ่งค่ะ มา คนนี้ก็กินข้าวเปล่ารอไปก่อนนะคะ <laughs> คนนู้นล่ะครับ ตัวกินไก่ ไปทักทายกล้องหน่อยครับ หายไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว ทานกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สบายจังเลย หลับด้วย โอ้ หลับตาปีเลย หลับสนิทเลย พร้อมด้วยพี่เลี้ยงเส้นจากอุดรไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำถนนมาเป็นปีแล้วยังไม่เสร็จเลย ขับรถเหนื่อยไหมคะโชเฟอร์ ตอบได้ค่ะ พูดได้ค่ะ
สบายมาก
อย่าให้คนอื่นเขาแซงเราได้นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็แอบไปอยู่หลังรถกันแล้วนะคะ สร้างพื้นที่ส่วนตัวอยู่ข้างหลัง โชเฟอร์ก็ขับไปเรื่อยๆ ห้ามหลับ ผู้โดยสารที่เหลือหลับได้ค่ะ เราถึงทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ วันนี้รถเยอะจังเลย
25 กิโลเมตร
โอ้ 25 กิโลเมตรเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ว้าย
ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงทางเข้าบางแสน2แล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นทางลง ต้องชะลอหน่อยนะคะ ข้างหน้าเป็นน้ำแล้วค่ะ
เรามาทะเลเหรอ
<laughs> มีแพ โอ
ต้รงนั้นน้ำอ่ะ
น้ำขึ้นมาเยอะมาก
ชะลอด้วยนะ
ปกติตรงนี้เราจะเป็น
พื้นดินเฉยๆอยู่
พื้นดินที่จอดรถ
พื้นหาดแล้วก็จอดรถได้ แล้วตอนนี้เราจะไปจอดรถตรงไหนได้แล้วเนี่ย พนักงานก็โบกค่ะโบก ไปทางนั้นไปทางนั้น สงสัยต้องจอดแถวนี้แล้วแหละ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ หาที่จอดกันก่อนนะคะ
โอเค
อ่ะ
ตอนนี้น้ำขึ้นมาสูงมากเลยนะคะ ปกติเราจะขี่ลงไปจอดรถข้างล่างได้
อ๋อ
วันนี้น้ำขึ้นจนต้องจอดรถด้านบน
ด้านบนอันนี้หลังคาบ้านเหรอ
มาถึงแล้วค่ะบรรยากาศ
เนี่ย
ใช่ท่วมบ้านที่เคยอยู่ตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมานั่ง ไปเลยค่ะ
ดูบ้านตรงนั้นฉีดจมเลย
ต้นไม้จัดสวยมากเลยค่ะไป
ใช่ บ้านจมเลยตรงนั้น
โคลงเคลงนิดหน่อย
แต่ยมไม่รับประกันความปลอด
ได้บรรยากาศ
ยมไม่รับประกันความปลอดภัยตรงนี้เพราะน้ำมันจะขึ้นถึงแล้ว เนี่ยเห็นไหมอะตรงเนี้ยจะถึงแล้ว ถึงแล้วด้วยซ้ำอะมันเข้ากันแล้ว เดี๋ยวก็มียกระดับ
นี่ก็ได้แพแล้วนะคะ
ไม่รู้จะ
น้องน้อยก็มีหน้าที่กินแล้วก็กินนะคะ ส่วนพี่ๆตอนนี้
หาหน่อย เอาไม่ลงอ่ะ
อ้าว ลงไปแล้วหนึ่งคน <laughs> หนาวไหมครับ
ไม่หนาว
<laughs> ดูบรรยากาศหน่อยสิ
โอ้ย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 ไปกันหรือเปล่า
แต่ยังไงมันก็ต้องเปียกอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเปียกค่ะ ลงได้เลยค่ะ <laughs>
จะว่าของฟ้าน่าจะจมอ่ะข้างน้ำเป่ายัง
สบายเลย
มัน
เมก้าอยากเล่นน้ำไหมครับ ไม่สนใจเหรอครับ กินอย่างเดียวเลยครับ พี่นิโอ เย็นไหมครับ
ไม่เย็นครับ
จริงเหรอ
ไม่จริงครับ
<laughs>
ไม่จริงของไม่จริง
หนาวไหมครับ
ไม่ครับ
ได้ห่วงยางมาแล้วนะคะ
จริงครับนี่ เอากิ้งลงมาเลย
50 บาท
กิ้งมา
เพราะว่าปลอกแขน
เอาป้าระวังมัน
เอาไม่อยู่นะคะ
เหล็กตรงนั้น
เอาเหล็กเอาลงแล้วลูก โอเค
ไป
ดูสิพี่ฟ้าจะลงท่าไหนเนาะ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรเข้าดี
เอาป้าขอเข้าด้วย ขอด้วยขอ
ปู
เข้าด้วยหน่อย โยอยากเข้าด้วย
สองพี่น้องลอยออกทะเลไปแล้วนะคะ อาฟ้านีโอบ๊ายบายหน่อย อาหารเราก็มาแล้วนะคะ กุ้งเผาครึ่งโลตำปูปลาร้า เดี๋ยวรอต้มยำแป๊บนึงค่ะ เด็กก็กินน้ำครับกินน้ำรอไปก่อนนะคะ
โยอยากกินน้
อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำปลากดคังนะคะ สีสันจัดจ้านน่ากินมาก ปลาก็จะเป็นหนังหนาๆเขามีบานาน่าโบ๊ทไว้บริการด้วยนะคะ ตกน้ำแล้ว พี่ๆก็ออกไปเล่นสนุกสนานนะครับหันมาทางนี้ครับ น้องได้แต่มองนะครับโหยหวนเหมือนอยากออกไปด้วยจังเลย เขาก็เริ่มอยากลงแล้วนะคะ ขยับไปใกล้น้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ได้แต่เหล่มองว่าจะมีใครใจดีพาลงหรือเปล่า ได้แต่เดินเกาะไปรอบๆที่นั่ง ไม่มีใครพาลงน้ำ ได้แต่แอบมองพี่ๆอยู่ไกลๆ พี่ก็แช่น้ำสบาย
ก็ยังเล่าไม่จบแล้ว
แพอื่นเขาก็กลับกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่แพเรา <laughs> เหงาเหงา กัน5คน คุยกันเสียงเจ้ยแจ้วแล้วนะเด็กๆ เป็นยังไงจ๊ะ สนุก
ก็ไม่ใช่หนู
บรรยากาศยามเย็นของบางแสน2นะคะ
แต่มันก็มี น้ำอย่างเงี้ย
น้ำเต็มเยอะมาก
ก็รู้ว่ามันคือที่หาด ก็
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ สภาพเด็ก2คนที่เล่นน้ำตอนนี้ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ